อำเภอบางละมุงครับเตรียมติดตามกวดขันจับกุมกลุ่มคนเร่ร่อนที่มาขายดอกไม้แล้วก็สร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวครับ นายวิกิตมณโรจน์กิจนายอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหาการขายสิ่งของในที่หรือทางสาธารณะ Walking Street พัทยาใต้ครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องจากก็ได้รับการร้องเรียนมาเรื่องของการอุ้มเด็กแล้วก็เข้าไป เร่ขายดอกไม้ภายใน Walking Street สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับปัญหานี้ก็มาจากพฤติกรรมของกลุ่มคนต่างด้าวที่หลังจากถูกจับกุมก็จะถูกผลักดันออกนอกประเทศแต่เขาก็มีความมุมานะพยายามนะครับกลับมาอีก หาทางเข้ามาอีกมาทำพฤติกรรมแบบเดิมๆวนไปแบบนี้ซึ่งในที่ประชุมก็มีการได้โมเดลมานะครับเป็นแนวทางการจัดการกับคนที่เคยจุดพลุบริเวณชายหาดเอามาเป็นโมเดลจัดการเรื่องนี้มาเป็นแนวทางปฏิบัติแล้วก็มอบหมายตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาเป็นแม่งานจัดกำลังออกตรวจซึ่งแต่ละหน่วยก็จะสลับกันไปในแต่ละคืนโดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาเจ้าของพื้นที่ร่วมลงพื้นที่ในแต่ละครั้งด้วยรวมไปถึงในเรื่องของการทำอาชีพสงวนของคนไทยก็ต้องไปดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องของการทำอาชีพสงวนของคนไทยเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีค่ะ เขาไปลงพื้นที่กวาดล้างแรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทยรวมไปถึงบุคคลหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะ โดยมีการกระจายกำลังปูพรมปิดล้อมตรวจค้นตลาดสดฝั่งเหนือและฝั่งใต้สองแห่ง ประกอบไปด้วยตลาดลานโพและตลาดรัตนากร ซึ่งเป็นตลาดสดขนาดใหญ่พื้นที่เมืองพัทยา สามารถควบคุมตัวแรงงานชาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมากว่า ยี่สิบ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างแผงขายเนื้อสัตว์ พืชผักแล้วก็ร้านค้าส่ง บางรายทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์คิดเงิน อันนี้ไม่ได้เลยนะคะเก็บเงินไม่ได้นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการสกัดจับรถขนแรงงานก่อสร้างต่างด้าวที่เตรียมไปทำงานกับผู้รับเหมา ทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวแรงงานทั้งหมดรวมทั้งนายจ้างของต่างด้าวทุกราย มายังด่านตรวจคนเข้าเมืองเมืองพัทยา แล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครมีความผิดก็จะต้องถูกส่งตัวดำเนินคดีนะคะ รวมไปถึงถูกผลักดันออกนอกประเทศต่อไปค่ะ